พอพี่สังเกตหลายรอบเลยว่าแบบพอถ้าแพ้มาแก๊งเราอ่ะจะมีปัญหากันตลอดเลยภายในอ่ะ
ตอนเนี้ย
แล้วก็ปัญหาเดิมๆเหมือนที่เล่นตัวคือถ้ามึงถือศพเพื่อนปุ๊บมึงก็อยากตีมันต่อกูไม่ชอบเลยอันเนี้ยกูพูดจริงๆนะถ้าถือศพเพื่อนในมือควรชุบอ่ะ
รู้สังเกตเหมือนผมป่ะแต่ถ้าเราชนะมามันจะไม่เป็นอย่างนี้ ถูกป่ะเราก็จะชนะไปด้วยกันมันก็มีรอยยิ้มแต่ว่าถ้าแพ้มามัน
ว่าไง
หนึ่งเลยก็จะ
เออเออเทเทโต๊ะหน่อยเพื่อน
มีปัญหากันแล้วภายในแก๊ง ป่ะอ่ะ ไหนๆไม่ต้องขับรถไปไหนแล้วอ่ะคุยใน part แก๊งมีใครจะพูดอะไรไหม คือกูจะพูดอย่างนี้นะคือพวกมึงอ่ะ กูไม่มองว่าใครแบบว่าแบบกากหรอกนะพวกมึงเก่งนะเว้ยแต่แค่ว่า มันถามว่ามันมีพลาดไหมมันมันมีพลาดกันทุกคนอ่ะมึงเพิ่งกลับมาเล่นได้หนึ่ง story แล้ว story ที่สองก็ ทั้งโกทั้งไดมอนด์เฮดอะมันมันเก่งกันอยู่แล้วไง มึงเข้าใจไหมมันก็ต้องใช้เวลา ต้องใช้เวลา เพราะว่าเราเราหายกันไปก็ กี่สัปดาห์ จะมาเล่นปุ๊บแล้วแบบให้มันมาเก่งเลยอ่ะมันมัน มันก็มันมันก็ไม่ใช่อ่ะ สำหรับพี่นะ มันเก่งกันทุกคนอ่ะ อืม
ไม่แต่ที่ผมแบบรู้สึกหงุดหงิดก็คือมันปัญหาเดิมๆอ่ะไม่แก้กันทันทีอะ
ก็ใช่ก็ใช่ก็ถูกที่เราแพ้มันมันมันมึงสังเกตดิเวลาเราแพ้เราจะมีปัญหากันตลอดแต่ถ้าเราชนะเราจะไม่โทษกัน
เรื่อง
ถูกไหม เออเอาเอาเอาที่เราแพ้แล้วเราแค่ปรับตัวเข้าเข้าหามันเอาใหม่ ทำใหม่ ก็ลองนึกในมุมที่แบบว่าเราเราชนะ ถ้าเราชนะเราจะไม่มีปัญหาเลย สังเกตดูดิเป็นทุก story อาจจะเป็นแก๊งเล็กแก๊งใหญ่ถ้าเราชนะเราจะไม่จะไม่โทษกันเอง เวลาแพ้มันมันมีงอมกันทุกคนด้วยน้อง เอาตรงเลย ก็แค่เอาใหม่ เริ่มใหม่ ผมมองว่าตรงเนี้ยทุกคนแบบเก่งเก่ง ไม่เก่งมึงก็คงไม่ได้สกอร์อ่ะมึงคงกินไข่ไปแล้วอ่ะ ถูกไหมล่ะก็แค่เล่นให้มันใหม่ให้มันดีกว่าเดิมแค่นั้นเอง ก็เหมือนคนดูคนดูอ่ะคนดูพี่แหละแพ้มาแพ้มาลำชนะก็อวย ก็เหมือนกัน แต่ว่าแค่แบบไฟต์เมื่อกี้คือ ข้อผิดพลาดเนาะก็คือแบบเรากลืนไปแล้วจริงๆนะพี่เห็นแบบในวอลแบบโคตรชื่นใจเลยเพราะว่าเพราะมึงกักศพ กักศพไปแล้วอะ แล้วมันเหลือโคตรน้อยเลยอะ อืมแต่เมื่อกี้ใครเป็นคนสั่งกลับบ้านอะมึงมึงอย่าหูดับนะเว้ยมัน มันนัวจริงๆอะ กลับคือกลับหมดเลยนะโอเคไหม ไม่เป็นไรน้องเอาเอาใหม่นะเว้ยเนาะถือว่าแบบซีเรียส
อ่ะอันนี้อันนี้ผมขอถามหน่อยได้ไหม
ครับ
คือไอ้เวลาเราเรากลับบ้านอ่ะกันบ้านใช่ปะ คือผมอยากรู้ว่าเรากลับไปยืนตรงศพเลยถูกไหม
อืม
ถูก
ใช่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 
อ่ะเพราะว่า คือผมอะที่ผมเล่นอยู่ตรงไอ้ตรงรถ จี ที บี อ่ะคือผมในความในความคิดผมนะคือ
อืม
หมายถึงว่าหลังบ้านกับไอ้ จี ที บี มันก็ไม่ห่างกันเยอะนะเข้าใจใช่ไหม แล้วคือในความรู้สึกผมอะผมเห็นปืนอะอยู่ก็ไม่ได้ไม่ได้ลึกไปกว่านั้นอะคือมันยิงถึงแบบสบายไงเข้าใจ feel ปะ
พี่กล่าวให้มีคนเบรกให้ใช่ไหมผมเข้าใจพี่นะ
อ่าตรงนั้นมันมีตรงนั้นมันมีคนเลี้ยงเอาแล้วแล้วจริงๆตรงนั้นมันมีไฟ ไฟแบบเข้าใจ feel ปะไฟมัน ก็คือปืนเรายิงถึงทุกกระบอกอะ ถูกไหม
เข้าใจพี่มันมันมันเล่นได้
ไอเรื่องเบรกอะ
ไม่ไม่ไม่
อะเพราะเพราะเพราะมันต้องเบรกอยู่อะ
ไม่
ผมผม
ไปให้
ไอไอ
ผมต้องผมต้อง
ผมเข้าใจ
ไอ
คอยช่วยหลายฝั่งพี่แบบพี่ต๊อกก็โดนพี่กายก็โดนผมต้องยิงเบรกหลายฝั่งอ่ะ
ไม่ไอเรื่องเบรกอะผมมาเอาระเบิดเบรกไปแล้วแล้วผมพูดในวอลด้วยไปย้อนดูได้ผมบอกไปแล้วให้กลับมากลับมา
ถ้ากลับมาคือแบบผมจะได้โฟกัสที่จุดจุดเดียวอ่ะ
ผมมาปาระเบิดบอกแล้วผมถอยกลับไปตอนแรกผมเปิด shouting ผมกลับมาบอกในวอลแบบ whisper ด้วยผมกลับมาบอกแล้วไม่กลับกัน
มันมันมีช็อตหนึ่งอ่ะไอไอตรงที่
เออ
ผมปา
สกอร์สกอร์เรายี่สิบอ่ะแล้วมันมาตัวเดียวมันเก็บสามเก็บสี่เลยไอตรงไฟสุดท้ายอ่ะไอตรงรถไอรถพี่อ่ะพี่เล่นแถวรถพี่ถูกไหมแล้วทีเนี้ยใครว่าไอ
พวกผมนั่นแหละ
เคนโซหรือเปล่าวะที่แบบว่าอุ้มเพื่อนไปชุบบนรถอ่ะใช่ป่ะ
ครับพี่
ใช่ป่ะมึงชุบเพื่อนมึงอุ้มเพื่อนไปชุบบนรถอ่าเล็กซัสของพี่ถูกไหม
ไม่ใช่พี่ใช่พี่ตอนไอ้ที่แล้วก็ก่อนก่อนกลับไปเหยียบศพอะพี่ใช่ไหม
อ่าใช่น่าจะใช่
เออแต่แต่แต่ของพี่อ่ะไม่มีอะไรเลยคือพี่อยากรู้เฉยๆว่าถ้าสมมติ
ตาย
น่าจะมี
ว่าเอาง่ายๆเลยก็คือมึงกลับไปเหยียบตรงศพเลยถูกปะเพราะว่ามันมันเคยคุยกันรอบนึงว่าเออมึงต้องเล่นหน้าศพนิดนึงเพื่อที่จะให้มันไม่ไม่ยันไว้อ่ะเข้าใจ feel ปะ เข้าใจใช่ไหม
อืมไม่ไม่คือวิธีการเล่นของโค้ช
ใช่เข้าใจ
เออ
ก็คือมันมันไม่ได้ลงกันทุกคนนะ ขนาดตอนไฟท้ายมันยังมีแบบคนสองคนอ่ะมันยังมันยังขับรถวนแล้วรอลง
ขับรถอ่าอ่าเห็นอยู่
มันเข้าทีละเซตอ่ะมันเข้าทีละเซต
อืม
อ่ะพี่พี่พี่เข้าใจนิกเอาง่ายๆเลยเองสรุปให้พี่ก็ได้ก็ว่าไปยืนตรงทับศพหรือว่ายืนเหนือ
เอาใหม่เอาใหม่พี่ เอา
ไม่อะคือ
ศพนิดนึงแค่นั้นเอง
เอาเอา
ปัญหาตอนเนี้ยคือปัญหาเราอยู่ที่ที่ไฟกลางนี่ก็คือ
เออ
เรื่องการสื่อสารเราแม่งไม่ไม่ดีเลย
ผมอะ
และอีก
เป็นผมอะผมจะรอฟังเสียงไอ้นิกอย่างเดียวเลยเว้ยไอ้นิกมันจะคอยบอกตลอด
อีก อีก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  อีกอีกอย่างหนึ่งแม่งที่จะบอกนะคือแบบเราล้มง่ายเว้ยแบบตายง่ายมากอ่ะ
แบบกลับไม่
จริงๆมันมันมันพึ่งไม่แค่ปืนไม่ได้มันต้องพึ่ง skill play พวกมึงด้วยอะ จริงนะ
คือผมผมไม่อยากลงลงไปเล่นไฟกลางแต่มันมันก็ทับกับพี่ต๊อดใช่ไหมล่ะเพราะว่าถ้าเอาปืนไปเล่นไฟกลางสองเลยมันมันมันฝั่งมันฝั่งตรงข้ามมันก็จับทางง่ายอ่ะ แบบผมอยากลงไปคุมแบบดึงคนไปทำอย่างนู้นอย่างเงี้ย
ไม่แต่ แต่ปืนเขาเล่นบ้านเขาสามคนเลยนะ
ปืน
อืม
ยืนตรงศพอ่ะหนึ่งกระบอกแล้วก็ไอ้กำแพงหนึ่งกระบอกแล้วก็ตรงรถเราอ่ะอีกหนึ่งกระบอกนะมันแบบยิงยับเลยนะ
ปืนมันลงเออ
มันมันมันเกี่ยวหมดเลยอ่ะเอาไงมันเกี่ยวหมดเลยอ่ะ
สื่อสารอะเอางี้ก็ได้นิกนิกนิกเอางี้ก็ได้ใครนิกกับซัมอะลองคิดแผนมาใหม่ก็ได้แล้วก็ลองคุยแล้วก็ลองเล่นตามแผนดูไหม
อืม
ลองเอาใหม่ดู
อืม โอเคอันนี้ basic เรายังเอาไม่รอดเลยนะ
ไม่แต่เอาง่ายพี่มันมันแต่ละแก๊งอ่ะมันเราต้องแก้ไม่เหมือนกัน
ก็มัน
มันมันเล่นไม่เหมือนกันพี่
เหมือนโค้ดอ่ะเราเราต้องเล่นดันใส่เขาพี่เพราะเขาอาจจะลงบ้านน้อยแล้วเขาจะอยู่บนรถเยอะพี่ get ไหมถ้าเราปิดบ้านเขาไวอ่ะคือเราจะเล่นง่ายเพราะเหมือนรถเขาก็ลงมาโหม่งอ่ะถ้าเราปิดบ้านเขาไวอ่ะเหมือนที่เราเคยชนะเขาชิวๆอ่ะจำได้ไหม เราเราดันใส่เขาตลอดเลยแต่พอเรารับอ่ะรับใส่เขาอ่ะเหมือนกับ
อืม พอเรารับอ่ะอ่ะพี่ก็อันนี้อันนี้พี่เคยคิดอยู่ว่าแบบว่ารอรับอ่ะเหมือนจะโดนตลอดเลยเวลาเขาดันมาแบบ
ใช่ปืนปืนเขาเดินมายิงแบบเอาไปทีละคนทีละคนอ่ะง่ายเกินอ่ะรู้สึกถ้าเรารับนะ
แต่แต่ปัญหาก็คือขนาดเราจะรับหรือบุกมันก็ยังมีบางตาให้เราแพ้ขนาดคนเราเยอะกว่าที่ยืนพื้นอะ
แต่แบบว่าพี่ก็งงตรงนึงนะแต่แต่ทำไมว่าแบบว่าเรากักศพได้เยอะเหมือนเราจะชนะเกือบทุกไฟต์แต่กลับกลายมาเป็นโดนวอลรถรัวๆมันเป็นเพราะอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่มันก็คือมันโดนปืนเกี่ยวเรื่อยๆแล้วก็เราก็ไม่กลับบ้านใช่ไหมมันก็มีแบบฝั่งมันก็เกิดเรื่อยๆเพราะว่ามันจะมีคนแบบเป็นเซตที่แบบว่าลงมาเอาศพเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันมองออกโคตรง่ายเลยถ้าไฟนั้นมันกลับมาเหยียบให้หมดเหยียบเหยียบทุกคนอะชนะไปแล้ว
มัน มันมีอีกวิธีหนึ่งก็คืออันนี้ก็ได้นะ ลงไปอ่ะปืนไม่ต้องลงอ่ะก็คือ อ่าจะมีค่อยหาเซตแบบว่าพอแบบลงไปวัดใช่ไหมก็มีสมมติปืนมันลงมามันก็หาแค่ตัวปืนมันยิงตรงไหนมึงก็ให้ตรงนั้นไปจุ่มปืนปวดแม่งเลยแล้วก็วัดกลางไฟไหม
ยาก มันมีคนกันเยอะด้วย
งั้นอันนี้ก็เป็นการบ้าน
ก็ก็เลยก็เลยอยากให้เล่น
ของซ้ำแล้วกันอ่าอ่ะอันนี้ก็เป็นการบ้านของซ้ำกันดิกนิกกี้แล้วกันนิกกี้ก็ลองลองดู
ไม่คือมันไม่ต้องแก้อะไรอยู่พี่เราแค่เล่นไฟกลางให้ชนะแต่ไฟกลางแพ้นั่นแหละ
อันนี้มันมันมันแอบยากเดี๋ยวไฟกลางเราไปเร็ว
ก็นั่นแหละมันมาไล่ผมแบบลงไปยิงหลังมันใช่ไหมผมกดปืนไว้ตัวสองตัวเนี้ยมันก็มีคนมาไล่ผมสี่ห้าคนอะดึงจากไฟใหญ่อะ ทั้งตัวขับรถทั้งคนกันปืนมันมันพุ่งเป้ามาที่ผมแต่มันก็ไฟเราก็ยังโดนเหมือนเดิม ผมก็เลยแบบลองเล่นเล่นหลายๆวิธีก็คือแบบไปทั้งแบบไปลองไปเล่นในไฟลองไปเล่นแยก
หาปืนมาแทนเออผมว่าอยากเล่นกลางไฟแต่มันมันจะเอาใครมาแทนสล็อตหนึ่งอ่ะ
แต่ ถ้าเล่นดีสุดก็ถ้าเจโกนะเฉพาะเจโกก็เล่นในไฟสู้มันอะดีสุดละ
มาออกอ่ะ แล้วใครจะเอา
ต้องดันใส่มันแล้วศพไป
เล่น
มึงจะมันต้องมีคนหนึ่งอ่ะต้องออกอ่ะมึงจะเอาใคร
กักบ้านมันให้ปืนมันเล่นลำบากผมว่ากลัวถ้า
ใช่
มาล่ะเอาตัวปืนแล้วคนไหน
อยากชนะมันจริงๆนะ
เราก็โดน
มันก็คือ
อ่ะโหดโหดอ่ะ
โดนแต่ปัญหาเดิมๆมาเรื่องการสื่อสารอะเรียกกันไปเรียกกันมานัววอก็ยังมีเลย
อยากได้กำ
บอกแล้วยังนัววอเป็นที่อะไรชอบตะโกนใส่วอก็ไม่เข้าใจ
อยากแบบปืนเท่าพระพี่หม่ำอ่ะ ใครแล้วใครต้องออกสล็อตอ่ะ
อ่ะแบบพอเราห่าง story แล้วมันก็กลับมามีปัญหาเดิมๆไอ้เหี้ย กูแม่งกูไม่ชอบเลยต้องมาแก้เรื่องเดิมๆอ่ะโคตรน่าเบื่อเลย
เออแล้วพอเล่นไอ้แก๊งเล็กมึงก็ติดเล่นกันอะ
เออ
เอออันนี้อันนี้อันนี้จริงแบบบางทีแบบมันติดเล่นเกินแบบบางทีพี่ก็แอบเซ็งนะแบบข้างนอกแบบรู้สึกแบบว่าแบบ ทุกแก๊งอ่ะพี่อยากให้เล่นเต็มที่เว้ยแบบจะไม่ต้องไปประมาทเขาอ่ะเขาก็เก่งเหมือนกันนะไอ้เหี้ยแบบ เขาก็คนเหมือนกันกับเรานี่แหละ แค่ skill play เขาแบบสู้เราไม่ได้เฉยแต่ว่าไม่อยากให้ประมาท เพราะพี่สังเกตหลายรอบเลยว่าแบบพอถ้าแพ้มาแก๊งเราอ่ะจะมีปัญหากันตลอดเลยภายในอ่ะ
ตอนเนี้ย ก็มันก็มันเป็นสิ่งที่ต้องแก้ใช่ปะเพราะว่าเราเราก็ต้องรู้ว่าเราแพ้เพราะอะไรแต่ถ้าชนะโอเคเราก็ไม่มีอะไรเพราะว่าเราเราชนะมาแล้วไม่ต้องแก้อะไรมัน แต่ ตลอดมานะที่เราเล่นตั้งแต่เซราแล้วก็คือปืนเราอะไม่เล่นไม่เข้ากันเลย แบบ แบบเหมือนว่าทำตามใจตัวเองอะ แบบอยากลงก็ลงอยากเล่นก็เล่นอะไรเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าลงตรงไหนปุ๊บเราก็แก้ให้กันไม่ได้เราแก้ยากเพราะว่าเราเราลงลงคนละจุดกัน มัน มันแบบพึ่ง skill ตัวเองไม่พึ่ง skill ทีมอะ ผมก็มีหลุดบ้างนะบางทีอะ อันนี้ยอมรับเลยว่าแบบบาง fight ครับผมก็ไปหลุดไปอย่างเงี้ย แต่แต่ผมก็แบบผมก็แบบแก้แก้ไขแบบไอ้ตรงที่ผมแบบว่าเล่นพลาดอะไรเข้ามา
อืม เพราะว่าแก๊งในเมืองอ่ะเราไม่ไม่ได้ว่านะบางทีแบบว่าเราเรารู้อยู่แล้วว่าแก๊งไหนมันสู้เราไม่ได้เราเรารู้ศักยภาพตัวเราอยู่แล้วถูกไหม เออ
แบบ
อยากให้เล่นกับแบบเออพูดกันเลย
เขา ก็ก็เสริมเสริมไว้นะว่าเออทุกคนสามารถเรียกปืนได้นะเรียกปืนมาช่วยยิงเรียกเรียกปืนไปทำอะไรได้อะ ไม่ต้องไม่ต้องพึ่งตัวเองขนาดนั้นก็ได้อะไม่ต้องแบบอยากหนึ่งหนึ่งอยากชนะอะไรเงี้ยมึงแค่ให้ปืนยิงซ้ำ
แต่
เหมือนที่มัน มาทำกับเราอะมาเอาปืนยิงเราซ้ำมันไม่ค่อยวัดหนึ่งหนึ่งเท่าไหร่อะ
แล้วก็ปัญหาเดิมๆเหมือนที่เล่นตัวคือถ้ามึงถือศพเพื่อนปุ๊บมึงก็อยากตีมันต่อกูไม่ชอบเลยอันเนี้ยกูพูดจริงนะถ้าถือศพเพื่อนในมือควรชุบอ่ะมันไม่ควรแบบยืนรอเขาลงไม้สองอะไรกูเข้าใจว่าฆ่าได้นะไม่แต่เอาชัวร์ดีกว่ากูอยากให้เอาชัวร์ สุดท้ายมึงวัดมาแพ้คือไฮสองอ่ะ
เอออันนี้ก็จริงนะ
ตั้งแต่เล่นกิจกรรมแล้ว แบบในเมืองอ่ะเล่นตู้เล่นอะไรมึงก็ทำกันอ่ะ เล่นตอรี่ก็ทำกันอีกกูไม่รู้เหมือนกันพูดไงเหมือนกัน
เนี่ย ไม่อยากพูดอะไรแล้วว่าแบบเล่นเล่นเพื่อทีมหน่อยอะอย่าเล่นแบบเอาตัวเองเยอะอะ
เอางั้น เอางี้งั้นต่อไปนี้ถ้าแบบว่ามึงยังแบบว่าไม่ว่าจะ story เจอกับแก๊งเล็กหรือว่าแก๊งใหญ่อะถ้ายังติดเล่นเนี่ยกูไม่ไม่เอาแล้วนะคือพอละ จริงแบบว่าแบบ กลับเข้ามากลับเข้ามาแก๊งอะยังต้องเจอปัญหาเดิมแบบว่าต้องไล่ตามอะไล่ตามเพื่อแบบว่า เข้ามาเอารถ เพราะว่าบางคนเขาก็น้องๆก็บางคนก็ไม่ไม่มีรถอย่างเงี้ยก็ยังไปเล่นอะไอดอปห้า ถูกไหม
บางคนก็ไม่เข้าเมือง
งัดร้านบ้าง เออ จริงๆเหนื่อยไหมมันต้องมาตามคือเราโตกันแล้วอะไอ้เหี้ยเราเราเป็นแก๊งอะ ไม่ใช่เป็นแก๊งเลยไอ้เหี้ยเราเรา
แล้ว
ไม่มีใครออกเลยนะ
ก็นี่ด้วย ไอ้หนึ่งทุ่มห้าสิบอะควรพร้อมแล้วนะถ้า ไอ้ถ้าจะลาก็บอกก่อนหนึ่งทุ่มก็ดี บางทีมันต้องมานั่งตามกันอะ
อืม
ทุ่มครึ่งอ่ะทุ่มครึ่งก็นี่เลยก็ได้นะ
ไม่มันมันควรรู้ตัวเองอยู่แล้วว่าถ้าจะไม่ว่างจริงๆอะก่อนหนึ่งหนึ่งทุ่มก็บอกก็ได้ แล้วก็ขยันเข้าเมืองกันหน่อย
อืม
เออผ่านเดี๋ยวก็ผ่านไปให้ได้น้องมัน ในเรื่องเนี้ย
ยืนเหม่อวันที่แลนด์ก็ได้แต่เพื่อนชุบอยู่แล้วไม่เออ
แต่แต่ว่าที่เราเจอโกรอบนี้มันมันมันแผนไม่เหมือนแก๊งอื่นนะมันมันไม่ได้ลงแบบแบบเราอะเพราะว่าเราก็เล่นเหมือน Diamond Head อะ โกก็คือมันลงเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดไปอะมันตั้งใจทำให้เราไม่มีบ้านอะกูดูออกเลย มันแบบลงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราคิดว่ามันหมดแล้วใช่ปะเราคิดว่าแบบแบบว่าเออมันน่าจะลงหมดแล้วแต่ก็ยังไม่หมดมันก็มีตัวมาลงจุ่มเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้เราไม่มีบ้าน
และอย่างไอ้เรื่องโอ
ทำให้เราเหลืองแล้วก็วิ่งขึ้นไปเล่นเรื่อยๆปล่อยหลัง
อืม
แล้วก็โอเมก้าเหมือนมันจะหน่วงรอเซตหลังเข้านะผมสังเกตละ มันเหมือนจะปรับอะไรนิดหน่อยอะแต่ว่าถ้าเซตหลังเขาเข้ามาชุบปุ๊บมันกดโอเมก้าก่อนอะ
แต่มันมันก็ไม่ได้แก้ยากนะเราแค่แบบเอาไฟไฟแบบต้นไฟอะต้นเกมอะเหมือนเราเป็นแบบพวกตัวต้นเกมอะเอาต้นเกมให้ชนะมันก็ทำอะไรไม่ได้ละ
มันมันหน่วงอะ
คิดดูดิมันเหลือแค่นอกแค่แบบสี่คนอะมันจะมาจุ่มได้ไงเรามีแบบเป็นสิบอะ
แต่ก็แอบเสียดายไฟท์นั้นนะเว้ยไอ้ไฟท์กงอ่ะไอ้ที่ปืนมันตายสองไปแล้วอ่ะ แล้วไอ้ถ้าไอ้ดิกไม่ดิกไอ้ดิกไม่เหม่อนะไอ้ที่แบบปืนอันนั้นเป็นปืนกระบอกที่สามด้วยถ้าตามมาได้เอาไอ้เหี้ยได้เปรียบเลย เสียดายแอบเสียดาย
อืม แต่ก็ชนะยากนะพี่เพราะว่าเพราะว่าเราไม่มีที่กักศพนะเราต้องโยกศพมาไกลอะเพราะว่าเราต้องโยกจากเสาแดงมาตรงโกทางฝั่งโกดังอะ
เราอยู่เขาเอ้ยขอบวงใช่ป่ะตอนนั้นอ่ะ
อืมใช่เราเราไปเล่นขอบวงแล้วไม่ไม่มีไม่มีที่กักแล้วเพื่อนเราไปเล่นแย่เพราะว่าเราไม่มีบ้าน ก่อนจะเรียกทำบ้านกูนั่นอะเพื่อนกระจายไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะ
อืม
ผมว่าเล่นกับโกต้องดันดันใส่เขาอะแล้วกักบ้านเขาเลยอะ เพราะสุดท้ายเหมือนจับเขามารวมจุดเดียวกันเราจะได้แบบไม่ต้องพะวังหลายหลายที่อะ
แต่มันมีเซตเซตหนึ่งที่ที่ลงตรงกลางที่มาแบบ
แต่ แต่
หกหกเจ็ดคนอะ
แต่พี่เชื่อคำคำคำไอ้ซัมอย่างหนึ่งนะอันเนี้ยแบบแบบในความรู้สึกนะคือเรารอรับอะเหมือนจะโดนตลอดเลยไม่ว่าจะแก๊งไหนอะ จะเล่นยากเหมือนมันบีบเราแบบ วัดดวงอะพอมันได้ปุ๊บมันวิ่งเราหาหลังบ้านหาปืนอย่างเงี้ย วิ่งตามศพมันโดนยิงยิงกันไง
ปืนเราต้องถอยอะแต่ถ้าสมมติเราเป็นคนดันคือปืนเราวิ่งใส่ผมว่ามันเล่นง่ายกว่านะ
เนี่ยเราเราเราเล่นตาม timing เลย แบบจังหวะไหนก็ควรบุกก็บุกจังหวะไหนควรรับก็รับอะ
เอาใหม่งั้นงั้นงั้นเอาใหม่น้องไม่ไม่ไม่เป็นไรหรอก เอาใหม่ เพิ่งกลับมาเล่นได้แค่สอง story เพราะว่า
เนี่ย ปัญหาเดิมๆอะก็ไปแก้เอาอะ
แต่แต่พัฒนาอย่างหนึ่งก็คือเรื่องตามศพอะมึงตามศพมันเก่งนะแต่แค่แบบเหมือนที่คอมโบบอกอะเกิดมาปุ๊บมึงไปซ้ายไปขวา มั่ว
อืม
เอาเอางี้นะพี่ผมว่าถ้าเราไปทางเดียวกันอะผมว่าชนะร้อยอะเอาจริงๆนะ
แป๊บหนึ่งนะครับน้อง
เราแยกซ้ายขวากันบ่อยมากอะ ผมเหนื่อยที่จะพูดแล้วอะอันเนี้ย ขนาดแบบตอนตอนที่กำลังจะเกิดอะผมก็บอกแล้วนะ เกิดเสร็จปุ๊บให้ไปอยู่กับเพื่อนนะตรงกลางไฟก็ฉีกไปปิดตัวชุบปิดตัวนู้นตัวนี้
มึงว่าเซตเซตนอกเราน้อยไปเปล่าวะหรือว่าควรเพิ่ม
น้อยน้อยนะ
เพิ่มอีกคนสองคนน่าจะดี
ไม่แต่ ไม่ถ้าเพิ่มกูกลัวแบบแบบพอเพิ่มมาแม่งแบบไม่อยากเล่นมันไม่ใช่พอยอะไรเงี้ย
เอา เอาเอาอย่างนี้ไหมก็คือพรุ่งนี้ทุ่มห้าสิบ ขอเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงอ่ะเช็คชื่อเสร็จ ก็ คุยคุยกันสักชั่วโมงหนึ่งคงไม่เสียหายหรอกมั้งก็ก็ก็ลองคุยกันดูไหมปรับความเข้าใจกันแล้วก็เล่นตามตามแผนนะ อย่างซัม วางแผนก็ได้นิกก็ได้หรือว่าใครคิดอะไรออกเนี้ยก็ลองคุยกันดู เพราะว่าแบบ พี่ว่าคุยกันมันมันน่าน่าจะรู้เรื่องอะ เอาไหมลองแค่สักชั่วโมงหนึ่งดูได้คุยกัน
ได้มองไปทางเดียวกันได้ผมก็ดีนะ เหมือนบางทีผมกับนิกอธิบายบางบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจอะถ้าไม่เห็นภาพอะ
อืม ใช่ ก็ต้องมันมันเขาเรียกว่ามันมันต้องมาจูนจูนใหม่อ่ะเออจูนใหม่ให้มันเข้าใจกัน เสียสละเวลาแค่ชั่วโมงเดียวก็โอเคแล้ว นะพรุ่งนี้ก็ เช็คชื่อ เช็คชื่อเสร็จปุ๊บก็เสียสละเวลาชั่วโมงหนึ่ง คุย คุยนอกกัน อืมวางแผน
เฮ้ยไม่ต้องงอมนะเพื่อน แพ้กดมันแค่เราก็แพ้อะไรมันนิดเดียวเองเราก็แค่ทำมันตรงนั้นมันแข็งกว่ามันเราก็ชนะแล้ว ดูดิ
มึงจำภาพที่เราเคยชนะได้ปะไอ้เหี้ยไฟยังโหดเลยคุยกันดีใช่ไหมอ่ะ
เออดึงไว้ดึงไว้ด้วยนะชุบ
วันนี้ก็ดึงไว้พี่เย็นดึงไว้ชุบไปแต่แค่แบบ เหมือนเกิดแล้วอยากไปเอาปืนบ้างเกิดแล้วแบบ อยากไปตีตัวชุบบ้างไปเรื่อยอ่ะ
อืม
คือแบบ sense เกมมึงมึงคิดเองได้อะแต่มึงช่วยบอกเพื่อนด้วยอะมึงจะไปทำอะไรอะ โดยเฉพาะกูอะมึงควรบอกกูอะเอาปืนได้ไหมเอาปืนให้หน่อยยิงยิงช่วยให้หน่อยอย่างเงี้ยเรียกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
อือหือ โอ้โห นั่นแหละน่า ก็ก็ตามนั้นน้องก็สู้ใหม่เอาใหม่
เฮ้ยเบื่อว่ะไอ้เหี้ยต้องมาจูนเนี่ย
ถ้า เออไม่เป็นไรหรอกน้อง
พี่
แพ้ด้วยกันชนะด้วยกันทุกคนนี่แหละ
พี่ตอนพรุ่งนี้มีตีไหมพี่
มันมันจะมีอะไรอ่ะ
หลังหลังจากคุยเสร็จ
คุยคุยเสร็จมันจะมีแก๊งไหนตีอะมันไม่มีแล้วไปตีแก๊ง
ไม่ใช่ผมผมน่าจะไม่อยู่ประมาณหลังสองทุ่มพี่ใช่ใช่
จะลาเหรอ ได้ไม่น่ามีหรอกก็รอให้เขามาหาเรื่องแค่นั้นเอง เพราะว่า มันยังมีอีกแก๊งหนึ่งก็คือซอยแบดอะ ซอยแบดสีขาว แต่ได้ไม่ไม่อยู่หลังสองทุ่มใช่ไหม
ใช่ใช่ครับพี่
ฟังประชุมก่อนได้ไหม
ได้ได้ครับได้ได้ได้
คุยกันก่อนโอเค
อืม
อืม
มันก็มีแก๊งตึงๆให้เราแบบตีแบบไม่ไม่ไม่ใช่แบบว่าเรียกกำลังใจนะก็คืออันนี้มันก็ตึงอะก็พวกเอซเอซเรายังไม่เคยเล่นด้วยนะ มันเก่งนะ
มึงฟังพี่ไอ้พี่คุยกับเอแซล่าสุดอะคนออกแก๊งพอไปแข่งอีสปอร์ตอะมันบอกเพราะว่าบางคนมันน้อยใจไงว่าน้องมันบอกว่า บางคนก็แบบว่าอยู่ในเมืองแล้วไม่ได้ลงไปแข่งเนี้ยเขาก็พักเพราะว่ามันไม่เจอเพื่อน อืมอันนี้โปโลบอกนะ หลอกเกิน นั่นแหละซีเรียสเอาใหม่น้องเอ้ยเมื่อกี้พี่คือยืมใครสอง M นะ เมื่อกี้พี่ยืมใครอะ เคนเหรอ อันนี้ใครอะฮะ
เฟกเหรอให้เฟกเหรอ
ไม่เมื่อกี้ผมยืมใครสอง M อะ
พี่เคนหรือเปล่าผมเห็นเขาไปกดให้พี่
ผมผม
อ๋อโอเคเดี๋ยวพี่เอาให้เคนโซ
ได้ได้ครับ
โอเคไปก็แยกย้ายเอาใหม่เล่นเล่นใหม่ก็พรุ่งนี้ก็ลองคุยกันดูก็เล่นตามแผนไอ้ดิกกับไอ้ซัมก็ลองอธิบายดูว่าอยากเล่นแบบไหน
โอ้ดิกไม่อธิบายครับนิกเลยครับ
ไม่ใช่ดิกกูพูดผิดนิกแล้ววันนี้มีใคร cast ป่ะที่เล่นอ่ะยังมี cast อยู่ไหม
มีเควินคนเดียวนี่เควินกับพี่ยังปะ
ใช่
โอเค
สองคน
ไปเดี๋ยวไป craft ของให้ก่อนเดี๋ยวไป craft ของไว้ให้เล่นก่อน
แล้วพี่เดี๋ยวผมไปนอนแล้วครับพี่
ครับเจอกันพรุ่งนี้เจอกัน
สวัสดีครับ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 
เจอกันครับ
เออว่า
ผมไม่อยากมามาตัดกำลังใจน้องๆมันเพิ่งกลับมากันไงเพิ่งขึ้นมาวันแรกก็มีลี่อะวันที่สองก็พักแล้วก็รอเล่นกับโค้ช
พี่ตอนเราทีพี่
ครับนี่ไอ้เฮียนี่อีกแล้วกูเจอ
พี่ตอนพี่ตอน
กูเจอมึงอีกแล้วเหรอ
มันมาอีกแล้วพี่
โอ้โห
โอ้เฮียนนะ
ไหนอ่ะ
เป็นเรื่องเลย
ขอทราบชื่อลุงหน่อยได้ไหมลุง
อะไรนะ
ลุงครับ
แพ้ดิ
อาจารย์เย็บวัดเศร้าเหรียญนี่หว่า
สวัสดีครับเสรับอะไรเส
อ๋อไม่มีอะไรครับทำงานอยู่ครับ
เอามาหาคุณพ่อหรือเปล่าคุณพ่อจูดี้ยังอยู่นะดี้ดี้ลูกมาดี้
ทำได้
ดี้มาหาลูกหน่อยดี้
ฮัลโหลมีใครมีข้าวมีเริ่มมีข้าวมาเพื่อน
ผมทำไดแกรม
ไม่มีให้ ใส่แล้วให้แต่ไอ้นี่ไปแล้ว
เอ่อก็งานของมหาลัยครับพูดมันพูดได้ไหมพี่
ไม่ไม่ครับสวัสดีครับ
คนที่เล่นด้วยพูดได้
มาเอารถป๊าป๊า
คน ไม่เล่นด้วยก็โดน
อะไรมิลลี่เหรอ
อ๋อโอเคครับ
ไม่ได้มีครับผมไม่มีรถใช้เลย
ทำอะไรอ่ะ
หนึ่งเบอร์ให้
โอเคเจอกัน
นี่งานร้านไหม
ให้แป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่ง
ร้านงานตู้งานอะไร
เอาคันนี้อันนี้รถพี่หรือรถใครเนี่ย
รถพี่
ลงลง
รอรับด้วยนะพี่ซัมอยู่ไหนนะ
เอาเอาเอาไปก็ได้เอาเอาขับก่อนก็ได้
ไม่เป็นไรพี่เอาไปใช้ก่อนเลยพี่หนูไปคันนึง
เนี่ยเราเอาไปทำงานดำเหรอจกปูนเหรอเอาคันสามห้าไปดีกว่า
ใช่ใช่
แป๊บนึงนะไม่ผมไม่อยากมานั่งตัดกำลังใจจริงๆนะคนดูสังเกตเหมือนผมป่ะแต่ถ้าเราชนะมามันจะไม่เป็นอย่างนี้ถูกป่ะเราก็จะชนะไปด้วยกันมันก็มีคนรอยยิ้มแต่ว่าถ้าแพ้มามันหนึ่งเลยก็จะมีปัญหากันแล้วภายในแก๊ง
ซื้อบัตรติดมาดิ
ได้เพื่อนได้
นี่นี่
เอ้ยไปไหน
ผมใช้ก่อนก็ได้เนี่ยป้ามาแป๊บนึงคันนี้คันนี้มานี่มานี่มานี่
เดี๋ยวผมไปกับพี่เคนครับ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
พี่ตามไม่อยู่พี่ตาม
เหนื่อยไหมเหนื่อยครับโอ้โหให้รวยดีหรอเงินดีเนี่ยวะคือปาร์ดี้เราอ่ะ
เราทำอะไรห้องติดต่อ
เอาเอาเงินเอาเงินผมไปห้าหก M บอกว่าไปทำอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วไปซื้อ
ไอ้แย้งยกเลิกนะ
ใช่พี่ใช่
ไปเล่นโป๊กมั้งเพราะว่าจะจะซื้อสัก
แย่เลย
มุมมองไงส่วนไอ้เรื่องไอ้เรื่องตีผมอะเขาบอกให้ไปแจ้งสภา
กิจกรรมมัน
ป้าเราอายุสิบเจ็ดเองนะกูหักหน้าเลยแหละ
ครับ เออ
แล้ว
นั่น
แล้วเราอายุเท่าไหร่อ่ะถามได้ไหม
ส่งนั้นเลย
หนูเหรอ
ใช่
หมายถึงอะไร
ไออายุไอซีอ่ะ
อ๋อสี่สิบสอง